ไปลากใส่
เปิดข้างก็คือ in trend แบบวัยรุ่นเลยนะครับผม
เกมนั้นมันเลนเจรถทิ้งแล้วเจมนะ
ก็ตัวกันนี้คมเลยนะ
วันนั้น ขี่รถคันนี้ใช่ไหมโกนง มันเสียบคางไว้
เทียบเลย
อ๋อ
พี่แจมมาเข้าตรงนี้เลยก็ได้
ไม่ของเราไม่อยู่ในนั้นเนี่ย
นี่เป็นการโชว์นะครับผม
มึงซ้อมมึงเลยนะ
อันนี้ช่างชอบเลยนะโชว์ชับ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 นี่นะ
เจมไม่เป็นไรนี่ก่อน
เออ
ตั้งเยอะ มุมคม เดี๋ยวผมไปตรงนี้
นี่ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อช่างโดยตรงได้นะครับผม ขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ครับ064-160-1242ฮะ
นี่ครับผม สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ
เธอถ่ายอะไร
สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องหาความรู้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อีกหนึ่งธุรกิจที่น่าติดตามแล้วก็เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับผมมาครับมาดูครับผม
ต้องโปรโมทร้านให้เข้าไปแล้วนะนั่น โปรโมทร้านเนี่ย
โปรโมทร้อน
ร้านอยู่แถวไหน
นี่ครับผมช่างกำลังลงมืออยู่นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าทรงนี้ทรงอะไรเดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างนะครับผม นี่ครับหน้าตา
ใส่เม็ดด้วยเรา
ลูกค้าครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือไปตัดที่ร้านแบบ
หลายคนอยู่
แอร์เย็นสบายไม่ได้นะครับผมก็คือช่วงนี้ต้องมาหาถึงตัวลูกค้าเลยนะครับ นี่ก็เป็นธุรกิจที่ว่าก็คือ
ลูกค้าไม่ยอมไปหา
<laughs> ก็ช่วงนี้ก็ช่วงโรคภัยนะครับผม
โก โกนงหันหลังมาแล้วหลังไปอยู่
ต้องหมุนหรือเปล่าครับเก้าอี้นี้อ๋อนี่ครับหมุนนี่ครับ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
อัตโนมัติแล้ว
อันนี้ดูข้างหลังครับไม่แน่ใจว่า
ย
ลูกค้าเพิ่ง
ก็ดูบ้านหน้าก็ไปดูกันแล้ววะ ก็ดูบ้านหน้าไปดูกันแล้ว
<laughs>
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
มีกระจกว่าเนี่ย
ครับ
นี่ครับกระจกสะท้อนนะครับผม นี่ครับลูกค้า เดี๋ยวจะดูทุกขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆนะ
นี่ เกมเราไม่ทำมีกระจกสะท้อนนี่ไหม
สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจอยากจะเรียนเรื่องตัดผมอะไรนี่ครับ
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะที่ตัดอยู่นี่
ครับ อ๋อลองเบอร์เหรอฮะเบอร์ตาเลียนนะ
เป็น แบตเตอรี่ อันนี้คือแบบไร้สายใช่ไหม
ครับ
นี่ครับเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็สะดวกสบายครับแค่ชาร์จแบตนะครับเพื่อน
เราก็จะมีไหม
ๆสะดวกสบายตัดถึงบ้านได้ก็คือ สามารถติดต่อช่างแบบว่าให้มาถึงบ้านเลยนะครับผม แต่ว่าช่างจะว่างไหมแค่นั้นต้องพูดคุยกันเองนะครับ
โปรโมทให้เขาเลย
นี่ครับ Open Air นะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
มา
นี่ครับเพลิดเพลินนะครับผม ลูกค้าหลับตาพิ้งเลยครับ
ไม่เห็น
ก็เห็นสายตาก็รู้หมดด้วยยัง
ยันแล้ว
ทรงอะไรช่างเนี่ย
ครับผมอันนี้เปิดข้างครับเปิดข้างข้างหลังไปหลังใส่
เปิดข้างก็คือ in trend แบบวัยรุ่นเลยนะครับผมวัยรุ่นยุคนี้ก็คือต้องนี่ถามช่างคนนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นช่างรุ่นใหม่ครับวัยรุ่นขึ้นใหม่ก็คือจะเอาทรงไหนก็คือบอกช่างได้ครับผม ทรงนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศอะไรนะครับ
ดูไว้ก่อน
<laughs> ดูไบ เสียงมันนิ่มดีนะหมิงนะ
ครับ
ไม่ถอนด้วยพี่ มีน้ำหรอ
ครับผม
นี่ครับผมตัดแบบเนียนๆเลยนะครับช่างนี้ถือว่ามือนิ่มมากครับผม พิถีพิถันครับเส้นผมทุกเส้นใส่ใจทุกรายละเอียด นะครับมันเขาเรียกอะไรนะอันนี้คือเรียกกันหรือว่าอะไร
ครับอ๋ออันนี้เฟด
ไปตามภาษาช่างเขาเรียกนะ นี่ครับเริ่มมีลวดลายนะครับนี่เริ่มจะเป็นวัยรุ่น
24 ครั้ง
<laughs>
เท่ว่ะเท่ว่ะ
นี่ครับลูกค้าก็รอนะครับผม ต้องตามคิวนะครับ นี่ก็ใช้รองเบอร์หรือเปล่า
ครับใช้ลองเบอร์ครับ
จะเป็นรองเบอร์นะ
เป็นงาน พวกฝรั่งเศสเขาชอบแบบนี้
ฝรั่งเศสใช่ไหม
ครับงานเฟด
จะเป็นเทคนิคการลองหวีนะครับ ประสบการณ์กี่ปีแล้วช่าง
ครับหนึ่งสามสามสี่ได้ประมาณนั้นนะ
3-4 ปีนะครับผม ก็ถือว่า ยาวนานครับ ได้ทุกทรง
อ๋อเราไม่ค่อยชอบเพื่อนชอบใส่ เราก็ใจ
นี่เวลาเราไปเรียนนี่คือแบบมันเป็นคอร์สหรือว่ายังไง
ครับอ๋อของหมิงไม่ได้เรียนนะหมิงหมิงไปเรียนได้แป๊บเดียวหมิงอะส่วนมากก็ YouTube เอา
อ๋อศึกษาจาก YouTube นะ
ครับแล้วก็ไปนั่นแหละประสบการณ์ไปร้านนั่นแหละ
ไปร้านหรือว่าเราไปดูหรือว่ายังไง
ก็ไปดูด้วยฮะ
ไปดูแล้วก็
ไปดูด้วยแล้วก็ทำงานก็จำมาเรื่อย
อื
ค่อยๆจำมาเรื่อย
ม ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการศึกษาด้วยตัวเองนะครับด้วยใจรัก
ต้องยกหน้าขึ้นหน่อยเดียว
คือเป็นอาจจะเป็นความชอบ ก็คือความพยายามนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินความสามารถนะครับ และช่วงนี้ก็มีร้านมีอะไรแล้วช่วงนี้
ครับมีแล้วครับ
ช่วงนี้ก็มีร้านอยู่ในภูเก็ตหรือเปล่าหรือว่าอยู่
ภูเก็ตครับ
ช่วงนี้มีกี่สาขาครับผม
ตอนนี้ที่ร้านมีอยู่สี่สาขาที่ร้าน
สี่สาขานี่คือ อยู่ในเขตของภูเก็ตเลยใช่ไหม
ภูเก็ตหมดเลยครับ
นี่ครับช่างเขาก็มีอยู่สี่สาขานะครับผมก็ถือว่าเพราะว่าถ้าเพื่อนผ่านไปก็ เกือบถึงตลาดไหม
ครับผม ไม่ถึงตลาดครับผมก่อนถึงโค้ง ก่อนถึงโค้งตลาดนะ
ก่อนจะเข้าโค้งตลาดนะครับผม ที่ว่า เวลาคนพื้นที่เขตกระทู้ก็จะไปออกกำลังกายตรงนั้นก็คือเป็น พิกัดก็คืออยู่ตรงโรงเหล้านะครับผม พอเพื่อนขับรถผ่านไปก็มันจะอยู่ฝั่ง ขวามือวะ
ครับผมอยู่ทางซ้ายขวามือครับขวามือขวามือใช่
ขวามือถ้าว่าเรามาจากในเมืองนะครับ
ครับ
มาจากฝั่งแมคโครนะครับขับรถไปเรื่อยๆก็จะอยู่ขวามือ
จะอยู่ข้างร้านสักพอดีเลยฮะ
อ๋ออยู่ข้าง
ตรงนั้นตรงเป็นโรงเรียนสอนภาษา
ครับครับ
เนี่ยเกือบถึงนี่เลยนะ
ก็ถือว่าเด่นเด่นไหมร้านอยู่ตรงนั้น
ได้อยู่เด่นอยู่ครับตรงนั้นเพราะตรงนั้นยังมีอยู่ร้านเดียวเลยตรงนั้นนะ
ครับผม ก็ผ่านไปเส้นนั้นมีอยู่ร้านเดียวครับ ไม่ต้องงง ก็คือไปถึงปุ๊บก็ เรียกหาช่างช่างชื่ออะไรครับ
หมิงครับ
ชื่อหมิงนะครับผมชื่อเต็มๆไม่ต้องถามนะ
<laughs>
แล้วมีเบอร์ส่วนตัวอะไรไหมครับ
มีครับ
ครับผมฝากเบอร์ได้นะครับ
ครับ 0641601242ฮะ
ครับผม เนี่ยติดต่อช่างได้เลยนะครับถ้าสนใจก็คือ อยากจะให้ช่างไปตัดที่บ้านนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ตามยุคตามอะไรนะครับเพราะว่าโรคภัยอะไรก็บางทีอาจจะไปตัดที่ร้านไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ลองโทรติดต่อช่างดูนะครับผม
ของเราไม่นะไม่
แบบเป็นแอร์เป็น
แอร์หมดเลยครับผม
แอร์เป็นอะไรแบบสบาย
เป็นร้านใหญ่เลยตรงนั้นร้านใหญ่สีเขียวเขียว
อ๋อเป็นร้านใหญ่แบบ มาตรฐานเลยนะครับผม มีใบมีอะไรรับรองทุกอย่าง
มีหมดมีหมดทุกอย่าง
เนี่ยครับช่างการันตีครับ
คืนนั้นมันลืมเจรถทิ้งไว้เองไหม
อืม
ก็ตัวกันนี้คมเลยนะ
วันนั้น ขี่รถคันนี้ใช่ไหมกนง มันเสียบคางไว้
เฉียบเลย
แต่มันมาดึงออกข้างในกลางคืนบอกไปแล้วว่า
เส้นนี้เหรอเส้นนี้เข้านี่
แพงไหมเครื่องมือไอ้ตัวนี้
ครับผมถ้าตัวกันตัวนี้ตัวรุ่นนี้จะไม่แพงครับตัวรุ่นนี้ประมาณ 700กว่าบาท
ราคา700
นะครับ700กว่าบาทก็มีรวมเขาจะรับใบมาแล้วด้วย รับใบ
เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้แบบคมกริบเลยนะครับผม นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับผมต้องเรียนรู้ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือตัวไหน
ตัวนี้จะเป็นตัวโกนนะตัวนี้ มันจะเหมือนทำงานคล้ายๆใบมีดโกนนะตัวนี้จะ
อ๋อ
โกนได้ถึงตอผมมากกว่าตัวนี้แต่ว่ามันจะเข้าจุดเล็กๆไม่ได้
อันนี้ก็เปรียบเทียบก็เหมือนใบมีดโกนนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเพื่อนเคยเห็นหรือเปล่า ก็แสดงว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ไปไกลแล้วครับ ไอตัวนี้ผลิตมานานหรือยัง
ตัวนี้นานนะฮะตัวนี้ส่วนมาก คนต่างชาติเขาจะใช้โกนหนวดกัน
อ๋อ
รู้
นี่เป็นการโชว์นะครับผม อันนี้ช่างชอบเลยนะโชว์ชับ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 นี่นะ มีการควงด้วยว่ะ อันนี้เขาเรียกซอยหรือว่ายังไง
ใช่ครับตัวนี้มันจะเป็นซอยเก็บเงาตอนช่วงนี้เก็บช่วงผม ที่ว่ามันดูเป็นชั้น
ก็คือทำให้แบบ soft นะ
ใช่ครับมันจะดูละมุนขึ้น
นี่ครับผมถ้าช่างฝีมือก็คือต้องเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ จะดู soft เลยนะ
มันจะดูเนียนเลย ดูใจเลย
ช่วงหลังคือนี้เราต้องยุ่งอะไรวะ
ครับช่วงหลังไม่นะครับปล่อยให้เป็นรักใส่ยาวเลย
นี่ข้างหลังนี่ก็คือปล่อยเลยนะครับผม
เราก็ถอดสี เราคนเดียวเราเก็บไปจะจำไม่ได้
เนี่ยของเรา เราไม่ได้
ทำหมดแล้ว
ครับผมรูปหล่อขึ้นเลยครับ
ยันนะ
เป็นคนละคนแล้ว
เวลาตัดผม
เพลินใช่ไหม
ข้างหลังก็ปล่อยไว้นะนะ เราให้ยาวกว่านี้เดี๋ยวมิงมาแต่งให้อีกทีนึงข้างหลัง
อะไร ไม่ใช่คนเมื่อกี้ นั่นผู้ตอนผู้ชาย
ใครอ่ะ
เออผู้ชาย
แกไว้ผมยาว
แต่ว่าอยู่หน้าผู้หญิงหน้าหวาน
ก็ว่าใครก็ดูนะนี่เราแฟนที่มีผู้หญิง
อยู่เขา
นี่คนหล่อนั่งอยู่ต้อง เอาไปไหนสงสาร ไม่ส่งไม่ฉายหายตรง
เหนื่อยเหนื่อย
คิวเลย
อยากลองไหม
นี่เรียนนะ
ครับผม เรียนสร้างหลักฐานเลย
ไปกลับไหมเลิกงานกลับบ้านนี่ <laughs> นั่งรถกันบอก
การวัน300เรือวัน400เดี๋ยวตัดได้ดิ
ใช่ไม่อะ
เดี๋ยวให้ตัดก่อน
เดี๋ยวก็คือทำงานส่งให้ย่านะ
อาจจะไปทำจริงๆน่าจะทำได้ก็ได้แต่ว่า
ไม่อันนี้ก็ต้องเอาไปทำแบบกอเร็ว คือไม่ได้เน้นพูด
ผมไปได้แต่ว่าเล็กๆมันผมปรับตัวไม่ได้จริง
ต้องทำแบบเร็ว
ไอ้แค่นี้
ว้าว
ไม่แต่บ้านมันไม่เอาเลยไม่เอาเลยค่ะไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
เมย์รู้ไหมพี่แมวมันเป็นของเก็บ จานไปในกลมปั้ม
เรียนทำงานอะไรผมทำร้านรับซื้อของเก่ามือสอง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวให้ไปที่ร้านเลยนะ ไปตัดผมตรงนี้แหละ
เราตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อย
เวลาเขามีสอนตัดผมได้ได้ตัดตรงนี้ พี่ก็ไอ้นู่นมา พี่ก็ตัดมาก็ได้
มีพูดมีพูดมีพูดเลย
เมียโทรเป็นดีซีเรียสเลยไอ้เรื่องนั้น
ได้ไง
เมียบอกว่าเลี้ยงลูกอยู่
ไม่รับได้เหรอ
ไม่รับค่าเลี้ยงแล้วเมียบอกว่าเลี้ยงลูก
ไม่มาขอมาเนี่ยนั่งกินน้ำ
ช่วงเดียวได้ลูกมันน่ารัก
ผมว่าน่ารักน่ารัก
ไม่ใช่คุณเต้อะไร
คุณเต้คุณเต้
ไอ้ใครคนจีนเนาะ
ไม่นะ
มันเป็นคนจีนเนาะ
ใช่มันทำงานอยู่เกี่ยวกับที่ดินเนาะตัวก่อสร้าง
ก่อสร้างครับก่อสร้าง
เป็นคนเขาแมวน่าจะประมาณนั้นแหละมันใช้เครื่องวัดที่ดิน
ครับ มันโบวัดระดับน้ำแบบนี้
น่ารักน่าจะดี
อยู่ข้าวจัวนะ อยู่ขาวด้านขาวที่เป็นขาวอยู่นะแล้วก็เมียเขาก็ขาวด้วยเมื่อก่อนเป็นขาวที่แบงค์ของแกข้าวไงโอเคเสื้อ
แก
แต่ว่าเป็นดาเมียนี่ที่เล็กเลย เมียเอาอยู่
โตเป็นตาบ้านเลย
ตั้งแต่นั้นเล่นมานี่เดียวแต่ไม่ใช่เมียเรา
มันโดนน่ะโดนเมียซ้อม
เอาเลยพี่จอยไปเล่นอยู่
หมอก็เนาะ
โอ้ยต้นหอม
วิ่งนี่ดีกว่ากูไปเข้าบ้าน
เอาเหรอ
ทำไมตัวฟิวตัวเล็กจังอะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้กล้วยนี่กล้วยหรือว่า
ตัวอยู่นี่ตัวเล็ก
อ๋อนึกว่าอะไรต้นอะไรนะ
ใช่เหรอ
คัตเตอร์เหรอ
จะคล้องเลยไปมากูมา
ลุกไปเลยไปด้วยตามไปด้วย
มองนะ
เดินมอบแล้วนะดื้อ มันไหลโอฟิว
ชูสาว
เป็นลูกค้าอีกคนนึงครับผมกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ไปไหนมานะ
นี่ครับผมช่างกำลังวางแผนนะครับ ว่าเอาทรงอะไรดีนะครับ
โอ้ย
พูดคุยกับลูกค้าแล้ว ตกลงว่า เขาเรียกทรงอะไรช่าง
จะตัด two block ครับอันนี้จะเป็น two block
two block
วัยรุ่นเลย
แบบวัยรุ่นนะครับผม
นู่นไหนเสื้อจัง
ไม่มีน้ำแต่ว่า
ลงมาละ
อืม
ร่วมมือไอ้ ฮะ เอาเลยนะ เอาเลยนะเดี๋ยวเขามา โอเคเดี๋ยวทำ
สักมึงลืมแล้วเหรอ สักเองลืมเองนะ
ข้างหลังนี่ถือว่ายาวแล้วนะ รู้สึกตัวเองแล้วว่าข้างหลังนี่ยาวเลย
เฮ้ยดำไปไหนไอ้ดำ
ดำอยู่เมียท้องรถอะเขาแล้ว
เหรอ ตรงไหนอะ
ที่ว่าข้างใน
ไม่รู้อะข้างใน
เดี๋ยวถึงกับต้องใส่หมวกกันน็อกแล้ว
เมื่อวานแกนอนนี่ ลืมอะไรนะ ตอนนั้นอยู่กรุงเทพครับแต่ว่า
นี่ครับผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงแล้วนะครับผม เก็บรายละเอียดนะครับ เมื่อกี้หมิงบอกว่าชื่อร้านชื่ออะไรนะ ชื่อร้าน
ร้านลัคกี้คัท
ลัคกี้คัทนะครับผม
เดี๋ยวผมไปถึงนี่
นี่ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อช่างโดยตรงได้นะครับผม ขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ครับ 064-160-1242
นี่ครับผม สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ
ช้างเหนื่อยแล้วช้างเหนื่อยแล้ว
นี่ครับผมก็คิวก็ยังถือว่าอีกเยอะนะครับผมก็ นี่ครับคิวก็ยังเหลือหลายครับ6-7 คิวนะครับก็มายังมาเรื่อยๆนะครับผม สำหรับช่างก็วันนี้ก็คงจะเหนื่อยครับแต่ว่ายังไงก็ต้องทำนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เอามันไม่ถ่ายให้หมด
นาน
ก็พอเดี๋ยวใครถ่ายใครตัดก็ถ่าย ใครตัดก็ถ่ายแล้วค่อยเอาไปใส่ลงไปได้ไหมพี่ใจ
ก็ไปตัดต่อ